นะไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิดีโอแล้ววิดีโอแล้ว
ดูแล้วเหรอ โอ้โหจัดไป โอ้โห
ขายของแล้วกู
เนี่ยโบ๊ะบาครับผม นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่จะเป็นชุดอ่าข้าวห่อไส้แซลมอนนะครับผม หรือว่ามากิมากิภาษาเอญี่ปุ่น มากิ นี่ครับผมก็ตัดเป็นชิ้นๆหั่นเป็นชิ้นๆเป็นทอดอย่างนี้นะครับผม
ทำไม ชีวิตพี่เป็นวลีพกแล้วยังต้องมาทั้งทำซูชิอะครับพี่
ครับผมก็อ่า
ต้องสู้ใช่ไหมครับ
ประกอบหลายอาชีพครับผม
โอเค
อืม วันนี้วันหวยออก
โอเคครับ
ครับผมเราก็ต้องเอ่อ
เข้าธีม
ใส่ให้มันให้มันเข้าธีมนิดนึงครับผมวันนี้หวยรัฐบาลออก นี่ครับผมมันโบ๊ะบะวันนี้ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ มันจะหล่อๆสวยๆเหมือนคนทำนะครับผมคนทำมันหล่อ
เยี่ยมเลย โอเคครับ โอเคครับ
มันหล่อก็เลยต้องต้องทำให้มันสวยๆครับ อย่างเงี้ยครับผมดูครับผม ค่อนข้างที่จะอ่าประณีตประไนประนอม อ่าปราณีสักนิดนึงนะครับผมนี่ครับผม หน้าตาน่าทานไหมครับเพื่อนๆครับผม
โอเคครับ เยี่ยมเลยหนึ่งโอเค